เคยสงสัยกันไหมครับว่า โรงเรียนขนาดเล็ก ๆ แห่งหนึ่งเนี่ยจะสามารถพลิกโฉมตัวเองจนกลายเป็นต้นแบบของความสำเร็จ ที่ใครๆ ก็ต้องหันมามองได้ยังไง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของโรงเรียนบ้านซับจำปาครับ ที่เรียกได้ว่าได้สร้างพิมพ์เขียวสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษาที่น่าทึ่งมากๆเลย
คำถามสำคัญเลยก็คือ อะไรล่ะ คือแก่นแท้ หรือว่าหัวใจที่ทำให้โรงเรียนแห่งหนึ่ง มันโดดเด่นขึ้นมาได้ และคำถามนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราไปค้นหาคำตอบด้วยกันในวันนี้
เราจะไปแกะรอยความสำเร็จของโรงเรียนบ้านสับจำปา ที่จังหวัดลพบุรีกันครับ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดานะครับ แต่เป็นกรณีศึกษาที่ถอดบทเรียนมาจากรายงานผลการทำงานจริง ๆ ที่จะเผยให้เราเห็นถึงแผนการที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์รองนากุล และทีมงานได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาจาก 5 เสาหลักสำคัญ เพื่อปั้นสภาพแวดล้อมทางการศึกษาที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาครับ เสาหลักต้นแรกเลยนะครับ คือความเป็นเลิศทางวิชาการ และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยโอ้โห ชัดเจนมากๆครับ คะแนนสอบ O-NET หรือการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นป .6 อะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอย่างต่อเนื่องเลยนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เด็กๆยังไปคว้ารางวัลเหรียญทองด้านการอ่านจับใจความมาได้อีกด้วย สุดยอดจริง ๆ ครับ มาดูกันที่เสาหลักต้นที่ 2 กันบ้าง นั่นก็คือการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพครับ ที่นี่เขาไม่ได้มีแค่นโยบายสวยๆ นะครับ แต่ลงมือทำจริงจังมาก มีการไปเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน 100%และก็ยังมีโครงการ Zero Dropout เพื่อให้มั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีเด็กคนไหนหลุดออกจากระบบการศึกษาไปครับ
เสาหลักที่ 3 คือเรื่องของนวัตกรรมครับ โรงเรียนนี้ไม่เคยหยุดนิ่งเลย พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คุณครูทุกคนที่นี่ได้รับการอบรมทักษะการสอนแบบใหม่ที่เรียกว่า active learning หรือการสอนเชิงรุก ซึ่งมันคือการเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในห้องเรียน ไม่ใช่แค่การนั่งฟังเฉยๆ แต่คือการได้ลงมือทำ ได้คิด ได้ถาม เพื่อกระตุ้นให้การเรียนรู้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ และจุดที่น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ คือโรงเรียนไม่ได้สู้หรือทำงานอยู่ลำพัง แต่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆ กับชุมชนรอบข้าง ซึ่งมันนำไปสู่การสนับสนุนที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งจริง ๆ อย่างที่เรากำลังจะได้เห็นกันนี่แหละครับ
600,000 กว่าบาทครับ ใช่แล้วครับ 600,568 บาท นี่คือจำนวนเงินที่ชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันระดมทุนเพื่อพัฒนาโรงเรียน ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างการซื้อพัดลม ไปจนถึงการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียน ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่ชุมชนมีต่อโรงเรียน และเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของลูกหลานของพวกเขาอย่างแท้จริงเลยครับ
และเสาหลักสุดท้ายนะครับ คือวัฒนธรรมของการไม่หยุดพัฒนา คือความสำเร็จเนี่ยมันคือการเดินทางร่วมกันของทุกคนในโรงเรียนจริง ๆ ครับ ตั้งแต่นักเรียนที่ไปคว้ารางวัลมาได้ คุณครูที่ได้รับการยอมรับจนเป็นครูต้นแบบ ไปจนถึงตัวท่านผู้อำนวยการเองที่ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ทุกคนเติบโตและก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ แม้ว่าจะมีรากฐานที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วเนี่ย โรงเรียนก็ยังมองเห็นจุดสำคัญที่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วนอยู่ครับ และนี่คือโจทย์ใหญ่และความท้าทายสำคัญครับ ผลคะแนน RT หรือแบบทดสอบความสามารถในการอ่านของน้องๆ นักเรียนชั้นป.1 เนี่ยยังต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยระดับประเทศอยู่ ซึ่งจุดนี้นี่เองครับที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการลุกขึ้นมาแก้ปัญหาที่น่าสนใจมากๆ เลย แต่แทนที่จะยอมรับหรือปล่อยผ่านปัญหานี้ไป ที่นี่เขาไม่ยอมครับ โรงเรียนได้พัฒนากลยุทธ์เชิงรุกที่สร้างสรรค์ และตรงจุดมากๆ ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะเลย หัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้ก็คือวงจรคุณภาพที่หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดี ที่เรียกว่า PDCA ครับ มันเป็นกระบวนการที่เป็นระบบมาก ๆ เริ่มจาก Plan คือวางแผน Do คือลงมือทำ Check คือตรวจสอบผล และ Act คือนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการคิดเชิงกลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของพวกเขาเลยครับ และนี่คือ 6 ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมที่พวกเขาใช้ครับ มาดูเป็นทีละสเต็ปเลยนะ เริ่มจากการฝึกอ่านทุกวัน ต่อด้วยการฝึกอ่านควบคู่ไปกับการเขียนเลย จากนั้นก็ฝึกคัดลายมือเพื่อให้จำรูปคำได้แม่นขึ้น แล้วก็ใช้วิธีวาดภาพประกอบคำศัพท์ เพื่อให้เข้าใจความหมายมากขึ้นไปอีก ก่อนจะนำคำเหล่านั้นมาลองแต่งประโยคดู และปิดท้ายด้วยการเขียนเล่าเรื่องจากภาพ โอ้โห เป็นขั้นตอนที่ค่อยๆ พัฒนาทักษะไปทีละขั้นอย่างชัดเจนมากๆ เลยครับ แล้วกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ มันให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งขนาดไหน เราไปดูกันเลยครับ 80% ตัวเลขแรกก็ทรงพลังแล้วครับ นักเรียนที่เคยมีปัญหาด้านการอ่านเนี่ยถึงร้อยละ 80 เลยนะครับ สามารถอ่านได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กๆ โดยตรงเลย กราฟแท่งนี้ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าความพยายามที่ตรงจุดของพวกเขาเนี่ยส่งผลให้คะแนนสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นป.6 พุ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอย่างชัดเจนเลยครับ แล้วความสำเร็จมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันกลายเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ไปแล้ว คือได้รับการยอมรับในทุกระดับจริง ๆ ตั้งแต่ตัวโรงเรียนเองที่ได้รางวัลการันตีว่านักเรียนอ่านออกเขียนได้ 100% ไปจนถึงรางวัลส่วนบุคคล ทั้งเหรียญทองของนักเรียน รางวัลครูต้นแบบ แล้วก็รางวัลผู้บริหารดีเด่น ซึ่งมันยืนยันได้เลยครับว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทุกคนในโรงเรียนจริง ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวของโรงเรียนบ้านซับจำปาคืออะไรกันแน่ หัวใจของมันก็คือกลยุทธ์ที่ชัดเจนและมุ่งเน้นไปที่เป้าหมาย เมื่อนำมาผสมผสานกับกรอบการทำงานที่เป็นระบบอย่าง PDCA และขั้นตอนการปฏิบัติที่จับต้องได้จริง มันก็จะสามารถเอาชนะความท้าทายหลักทางการศึกษาได้สำเร็จครับทำให้ความสำเร็จของโรงเรียนนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ๆ และสุดท้ายนี้ครับคำถามที่น่าขบคิดก็คือ เราจะนำโมเดลความสำเร็จของโรงเรียนบ้านซับจำปา ไปปรับใช้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายความสำเร็จในที่อื่น ๆ ได้อย่างไรบ้าง
สำหรับข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ อ้างอิงมาจากรายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานของท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์รองนากุล โรงเรียนบ้านซับจำปา ประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ